โอ้โหมาแล้วเว้ย
สวัสดีครั บสวัสดีจ้า
สวัสดีทีละคน
สวัสดีครับ
สวัสดีทีละคนสวัสดีทีละคน
นะสวัสดี
สวัสดีสวัสดีเอาใครก่อน
สวัสดี เอาใครก่อนก็ได้อะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
งั้น <laughs> งั้นพี่คนนึงกันนะ ก็สวัสดีครับมาเจอผมอีกแล้วนะครับดรการินและแก๊ง Triple K นะครับผม
ครับแกงที่เป็นเค ครับผมนะครับชื่อสตีกี้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อ โคกำลังกวยครับ
เอาไปทางการหน่อยดิ
<laughs>
อย่าเอาชื่อคนอื่นถือว่าใช้สิมันเป็นคนแบบนี้อะ
สวัสดีครับผมชื่อโคบริกครับ
เออ มันเปลืองพื้นที่นะเฮ้ย
ว่าผมเตือนคนเดียวเหรอ
เอ้าเรามาอยู่ในเกม Minecraft
เอา ก็ ไหนอธิบายให้เขาฟังซิเราจะเล่นกันยังไง
เราจะมาเล่นแบบเราจะไม่เล่น
เออเดี๋ยว
ไม่เล่นออนไลน์นะฮะ
ให้พี่เอิญอธิบายดีกว่าไหม
เออ
ทำไมอ่ะ
ปาดอธิบายแล้วงงๆกันไม่รู้
ทำไมทำไมทำไมเสียงไอ้โกกระตุกวะ
เฮ้ยกระตุกได้ไงวะ
กระตุกจริงๆนะ
กระตุกได้ไงวะ
อ่ะมาอธิบายกันเลยดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวเปลืองพื้นที่คอม
บายบายเลย
อ่ะก็คือนะครับพวกเราจะเล่นกันเป็นสามเครื่องนะครับก็คือเล่น single player นะครับแต่เป็น3 world นะครับผมเพื่อนๆสามารถ เข้าไปดูใน channel เรา channel เดียวเลยนะครับผมก็คือ อาจิมคอมพานีนะครับ ก็คือเข้ามาดูได้เลยว่ามันจะแยกเป็นสาม world นะครับมีดรการิน world มีสตีฟกี้ world แล้วก็ KOPORIK world ด้วยครับผม
ครับผม
ก็ เสียงก็เสียงเดียวกันนี่แหละอัดกันพร้อมกันแต่ว่าเรื่องตัดต่อผมไม่รู้นะว่าใครจะตัดยังไงอะไรทำไมแต่ว่าคือผมอะของผมผมตัดเองของคุณสตีฟกี้เขาอาจจะให้คุณ
อ่า
KOPORIK ตัดให้ โอเคก็
โอเคแล้วเข้าเกมเลยดีกว่าเว้ยไม่ต้องช้าลีลา
<laughs> โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขอเข้าเกมเลยแล้วกัน
ไม่ทันละเข้าเวอร์ละ
ผมนี่สร้างวัวไว้เรียบร้อยแล้ว
ทำไมพวกมึงสร้างก่อนกูวะ
เนี่ยนะ
อย่ามาโยง
วันนี้สร้าง
ตูเด้อ
ให้คนดูใหม่เลยเนี่ยDR จุด การินนะครับผม
โอ้
ของผมนี่
ดรการินเวิลด์
ชื่อโวลโคบริกนะฮะ
โอ้แหลก
Change New World ด้วยครับผม
ตอนนี้
ผมนี่ตัดต้นไม้เลย
โอ้โหเดี๋ยวทำไมพอเข้า world ปุ๊บ frame rate เหลือ4
ตอนนี้
ไม่รู้แต่ตอน
ตอนนี้กูเห็นแกะอยู่ตัวเดียว
ตัดไม้ก่อนละ
ตัดไม้ก่อนเลยนะครับ
พวกคุณทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
เราก็เป็นคนอย่างนี้แหละพี่โก
คนดูเขาอยากดูเอากูเกิดท่ามกลางฝูงแกะฝูงม้า เอาเข้าไปเอากระตุกเอา
<laughs>
อ่ะ
กระตุกเอาเข้าไป
เราสบายสบาย
เราก็สบายสบาย
เออไอพวกคอมแรง
เฮ้ยไม่แรงอ่ะ
ไอ้กูมีคอมแรงมัน
ไม่แรงอ่ะ
อย่างน้อยๆพวกมึงก็มีคอมดีกว่ากูแล้วกัน โอ้ยได้ซีดมาหนึ่งอันสวัสดีคุณม้า
สวัสดีคุณมา
สวัสดีน่ารักเลย
สวัสดีคุณแกะ สวัสดีแกะอุ้ย
เอ้ยโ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 อ้ย
ไก่
สวัสดีสน่ารักเลย
แกมัน ของลุงกี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีอาการเหล็กนิดหน่อย
สวัสดีคุณไก่นะ สวัสดีคุณหมู
สวัสดีคุณแก
โอ้โหแถวนี้อาหารอุดมสมบูรณ์มาก
ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่เลยไปตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อย
ตรงนี้ มันเป็น biome ทุ่งหญ้าติดกับ biome ทะเลทรายอ่ะ
ๆ
เราไม่ลืมไม่ชี้
อุดมสมบูรณ์มากเลย
เราขอสร้างอาวุธก่อนละ
เดี๋ยวสิ
เจอแกะอ๋อเจอแกะ
ทำไม ทำไมทำไมทำไมคนอื่นเขามีต้นไม้ให้ตัดแล้วทำไมกูไม่มีต้นไม้ให้ตัดล่ะเนี่ยอ๋ออยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยว เราจะฆ่าแกะก่อนเดี๋ยวเราจะฆ่าแกะก่อน
เรายังไม่ฆ่าคุณแก่หรอกเอาไว้ตอนเย็นๆก่อนเราขอไว้ตัดไม้ก่อน
ฟ้าวางโต๊ะคราฟครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำ
ลองสลั่นเลย
ยังไม่ทันไรเลยตกน้ำซะแล้ว
เดี๋ยวเราจะสร้างขวานสร้าง pickaxe ขึ้นมาก่อนเลยอันดับแรก
ลองบอกเหตุผลที่ทำไมเราต้องไม่แยก world
ก็พอเราเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ
มันมีปัญหากับเซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์เวอร์
เซิร์ฟเวอร์
เสวอ
แล้วทำไมผมต้องมาเกิดที่ biome ไม้แดงด้วยเนี่ย
ลืมสร้างสิ่งหนึ่ง ขาดไม่ได้เลยสิ่งนี้
ทำไมกระตุก
เอ
โอ้โห
ตัดไม้ตัดไม้ต่อ
ตอนนี้ frame rate เหลือ10เหลือ11 12เองอะ
โอ้ผมเหลือ30
เออไอคนใช้คอม ใช้สิมันใช้โน้ตบุ๊กนี่นะ
อ่ะ ผมไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊ก
ไอสิ
เราก็ใช้โน้ตบุ๊กนะ
แต่โน้ตบุ๊กแกมันแรงกว่าโน้ตบุ๊กฉันนี่
หอย ว้า
จะกรีดทำไม
เจอหม
ปาดบอกรำคาญเว้ย
ู
ไม่ได้บอกกันเลย
<coughs> โอ้ยไอ
คืนนี้ขอลงใต้ดินก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ค่ำแล้วเหรอ
ชีวิตฉันจริงด้วยนะ
เปล่า
ปานอ้าว
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไง
เตรียมที่พักไว้ไงยังไม่ข้ามอะไรก็เตรียมที่พักไว้อะไรที่
ไม้ตอนนี้เพิ่งตัด เต็มที่พักไว้แป๊บหนึ่ง minimap ลืมโหลด เอาเวน
มันโหลดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้วิธีตรงลง
ของพี่
เฮ้ยหมูเต็มเลย
ของพี่ก็ไม่มีอะไร พี่ก็ไม่ได้ลง minimap อะไรนะ
ของผมก็
แต่ว่าเราต้องจำสถานที่การเดินใช่ไหม
หลงทางนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เฮ้อ
แหม่
เฮ้อเฮ้อ
ถ้าพวกเราหลงทางก็ขออภัยด้วยนะครับ
เฮ้อ
มันเป็นเหตุสุดวิสัย
คือคนอื่นนะไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่คนที่น่าห่วงคือด็อกเตอร์การิน
ห่วง
ชี้แจงแสดงไขเลยครับ
ห่วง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 คนยังกูห่วงคนเดียวเนี่ยแหละกลัวกลับบ้านไม่ได้เหลือเกินเนี่ยคนเนี้ย แม่งเดินไปเดินมาเอาเหี้ยหลงอะทำไงเนี่ย
ที่นี่ที่ไหน
What it did
เอ๋เราเจอป่าไบโอมต้นป่าไบโอมเขาเรียกป่าไบโอมหิมะแต่ก็ไม่มีหิมะสักกระติ๊ดเดียวเลยนะฮะ
เอาแล้วมันจะเรียกไบโอมหิมะได้ไง
เออเดี๋ยว
จักรจันทร์คำสิริ
เดี๋ยวอัด
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวอัดให้ดูเดี๋ยวก็รู้เองเอ้ยเหี้ยแม่งโอ้โห creeper
ยิปเปอร์
เอาไปตัดไม้แป๊บ
โอ้ถ้าพวกแกเห็นแบบโอ้โหที่นี่แม่งโคตรอุดมสมบูรณ์
ทำไมของเราไม่
มีคุณแกะ มีคุณแกะคุณม้าคุณหมูเพียบเลย
แหมอันนี้อุดม
เราไม่เจออะไรเลย
อันนี้กูโคตรอุดมสมบูรณ์เลยมี creeper ด้วยนะฮะ มีซอมบี้พร้อม
คุณแกะ คุณแกะคุณม้าคุณหมูแล้วก็แจ้เพียบเลย
เจเนี่ยมันเป็นของพี่ลงพีคุณ
มันอุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ของลุงพี
ของลุงพี
ถึงกับมี
นั่นไม่ใช่มีแค่ creeper กับซอมบี้นะครับมี
ถึงกับมี เปิด
skeleton ยืนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ตรงนั้นนะฮะ
ทำไมของไอโกผีเยอะจังวะ
นั่นน่ะสิมันทำไมมีผีเยอะจัง
เออ ของผมยังไม่เจอ
แกจับหมด
เลยเฮ้ย
สักตัว
แกไปปักหมด
อย่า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 ไม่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 
ไอ้นั่นยัง คุณม้า
โอ้
กูได้
โอ้วัว
ยินเสียงใครตกน้ำเมื่อกี้
เออ
ถึงที่นี่นะครับจะอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนเนี่ยผมจะไม่สร้างบ้านที่นี่นะครับ
เอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรารู้สึกว่าเราจะได้ยินเสียงแมงมุม อยู่แถวนี้
ตอนนี้เราอยากได้แมงมุมมากเลยเธอ
ทำไมเหรออ๋อจะเอาไปทำเบ็ดใช่ไหมล่ะ
ใช่เบ็ดตกปลานี่อุปกรณ์ทำมาหากินเราเลย
อุปกรณ์ทำมาหากิน โอ้ฟักทอง
เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
เรา
เดินหา
เอาว่า
ที่ที่จะสร้างบ้านหรือจะทำอะไร
เราขอฟักทองไว้ก่อนแล้วกัน
เราว่าเราเก็บกระบองเพชรไปหน่อยดีกว่าเอาไว้เป็นที่ป้องกันบ้าน เฮ้ยเจอแตงโมหรือเปล่านั่นน่ะ
โอ้เจอดีจังว่าแตงโมเนี่ย
อ้าว ลงซะแล้วบ้านอยู่ไหนวะเอานี่ไง
อ้าว
โอ้ยไม่ มันไม่ใช่แตงโมมันคือ sugar cane ครับผมหรือต้นอ้อยนั่นเอง
ยังไม่มีหินเลย จะปักทอสไงวะ
คุณแก เราขอโทษเราขอขนหน่อยนะเราไม่มีกรรไกร
เอือเอือแอะ
น้องอ้าวนึกว่าขนหาย
อ่า
เราขอแค่สามอันพอคุณแกะ
เนี่ยเราเดิน จนจะมืดแล้วเนี่ย
อยากจะหาทอสให้เจอก่อนตอนเนี้ยมันไม่มีทอสเนี่ย
เอาถ่านเอาไม้ไปเผาก็ได้ไม่ใช่หรอถ่าน
ใช่ก็ใช่ก็ได้
ไม่ไม่ไม่ทอส
ก็นั่นแหละเอา
ไม่บ้านมันมืด
อ๋อ
ก็เอาไม้มาเผาดิ
ก็ ถ่านก็เอาไม้มาเผาเป็นถ่านดิ
ทำไงวะ
เอา
โอ้
<laughs> เอาไม้ที่ยังไม่แปรรูปอ่ะมาเป็นฟืนแล้วก็เอาไม้ที่ยังไม่แปรรูปอีกครึ่งหนึ่งอ่ะมา
แต่ว่าต้องสร้างเตาใช่ไหมเนี่ย
เผา
ใช่
เออ ของพี่ สักอย่างเลยกล่องค้ามันไม่ได้สร้างเลย
เราจะเดินหาพื้นที่สร้างบ้านต่อไปได้นะครับ
เฮ้ย โหคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ เราไปเจอนะครับ
เออสว่างกันเยอะ
เราเจอแกะดำกับแกะเทาด้วยครับ
มันน่าตื่นเต้นไหมเนี่ย
นั่นสิมีวัว
พูดซะตื่นเต้นเลยอ่ะเอาตัดไม้ซะหน่อย
ขนาดมีวัวอยู่ข้างบ้านผมยังไม่ตื่นเต้นเลย
เฮ้ยจะค่ำแล้วชิบหายแล้วไง
ก็วัวมันเห็นได้ธรรมดาว่าหวา
เดี๋ยววัววิ่งวัววิ่งวัววิ่ง
ทำไม ทำไมทำไม
เฮ้ยจะค่ำแล้วจะค่ำแล้วโอ้ยให้ตายสิ
ทำไมของเขาจะค่ำกันเร็วจังของผมนี่ท้องฟ้าสว่างสดใสเหลือเกิน
เนี่ย
นี่กว่าโอโบ
วันนี้เดี๋ยว ยินดีก็เริ่มหิว ยินดีก็หิว
เดินมาสุดแมป
หิวอ่ะตอนนี้ผมหิวมากเลยเนี่ย
ผมก็หิว
โอ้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 
ไม่ใช่ในเกมนะกูเนี่ยหิว
โอ้ช็อตช็อต
ของกูในเกมหิว
อันนี้ก็จะกินอย่างเดียวเลย
โอ้ยเหี้ยค่ำแล้ววะ
อันนี้ก็จะกินอย่างเดียวเลยแม่
อ้าว
ค่ำแล้ววะ
แล้วทำไมมีรูอยู่ตรงนี้ด้วย
เอา
โอ้ยค่ำแล้วอะค่ำแล้วอะโอ้ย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 
ไม่นะ คุณนัว คุณนัว
เดี๋ยวเราขอ
ขอเนื้อหน่อย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ในดินก่อนนะฮะ
แม่งไป เออพี่ครับพี่ไปขอเนื้อวัวทั้งนั้นน่ะ
เพื่อความปลอดภัย
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเนื้อสองชิ้น จะกินให้อร่อยอร่อย
เดี๋ยวว่างๆเนี่ยมาเลยเนรคุณ
ใช่ถ้ามีโอกาสจะเนรคุณ
เราก็ จะ เราต้องข้ามไปตรงนี้แล้วเราก็จะอ้าว
ขอบคุณสำหรับเนื้อวัว
ขอปักแป๊บ
ผม
เราลืม
หิวอ่ะ
เดี๋ยวเราขุดลงไปตรงนี้อีกสัก2บล็อก โอเคครับ
คือหิวนี่ในเกมหิวหรือพวกมึงหิวเนี่ย
นะในเกมแล้วก็ในชีวิตจริงด้วย
ก็เราหิวนี่แหละ
ของกูนี่ในเกมนี่หิว แต่กูนี่ไม่หิวกูอิ่มแล้ว
โอเคครับได้8บล็อก แล้วก็เอ้ยได้9บล็อกสิ <laughs> ได้8บล็อกได้ไงวะ แล้ว
สร้าง
เออ
เราก็
บ้านกันไปก่อนเลยนะพวกคุณผมไม่สร้างหรอก
ก่อนก่อน ก่อนจะ ก่อนจะสร้างบ้านกันผมจะบอกว่าคุณ KOPORIK เขา anti ไม้ขาวนะครับไม้ถ่าน เออ
เฮ้ยไม่ได้ anti อะไรขนาดนั้น
เขา เขาไม่ชอบไม้ถ่านนะครับผม
แล้วก็ไม่ได้ anti อะไรขนาดนั้นนะ
เขานี่จะหาเอาไม้โอ๊กอย่างเดียวนะครับผม
เกมมาร้องอยู่บนบ้านเราเนี่ย
แม่
เดี๋ยวเราจะนอนก่อนไอ้ตกใจ
วิวมันสวยจริงๆมะเผือกตาย
อุ้ยคุณวัวสวัสดีนะ
สวัสดีนะนี่เราเองเจอกับเราไม่ได้เหรอ
มึงเป็นใคร
ไม่เกี่ยว
อะไรของเธอ
เดี๋ยวเราจะนอนอยู่ในนี้ก่อนนะฮะ
อ่านต้องการอะไร
ตื่นมาบักทำไงเนี่ย
โอ้ยกระตุก
ตื่นละเช้าละ
โอ้ยจะค่ำแล้ว
กูเช้าแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
ค่ำแล้ว
ทำ กูว่าเราก็สร้าง world พร้อมกันนะ ทำไม
มันค่ำ
<laughs>
มันถึง
แบบว่า ถึงเวลาปิด
เก็บดอกไม้แป๊บ
ถึงเวลาปิดถ้ำ
รู้สึก
ไปละ
ของเราไม่ต้องปิดถ้ำ
ถึงเวลาปิดถ้ำ
เราได้เวลาสร้างเตียง
เราไม่มีเตียงให้สร้าง
เราก็จะหาพื้นที่สร้างบ้านไปเรื่อยๆนะครับ
เราเจอคุณ
เพราะตอนนี้ผมยังไม่เจอพื้นที่ที่ผมต้องการที่จะสร้างเลยมันยังไม่ถูกใจสักที่เลยเอ๊ะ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 อ๋อไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยกระตุก นอน
ทำไมมันทุเรศทุรังทุเรศเงาะลำไยอย่างนี้วะ
เอ๊ะกูเห็นแกอีกแล้วทำไมกูไม่เห็นวัวเลยวะ
ตื่นแล้ว
ไม่เห็นแกะเลยเห็นแต่วัว เจ็บไม่มีไฟ
เออ
แม่งแกะอยู่ไหนวะ
อรุณ
ไม่นะซอมบี้
อรุณเบิกฟ้า
ไม่นะ
นกกาโบยบิน
โอ้โห
skeleton ยิงกูกูเจอวัวแล้วกูเพิ่งพูดไปหยกๆว่ากูไม่เจอ
โอ้โห โอ้โหตกใจเออ
นั่นนะ
โอ้โห
แล้วจะโวยวายอะไรกันเนี่ย
มันเสียวสันหลังวาบวาบเลยนะคุณรู้ไหม
ไม่ก็ เออ
อรุณเบิกฟ้า
มึงมานี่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 
นกกาโบยบิน
ออกหากินล่าเริงแจ่มใส
โอ้ โอ้
ทุกคนรีบมาไวๆมาขุดถ่านกันดีกว่ามาเรา
อ๋อ จะตาย ไม่เจอ skeleton
ดู
มาจากไหนไม่รู้
ดูพวกคุณดูพวกคุณจะลำบากกันจังนะ ผมไม่เห็นลำบากเลย
อยู่ดีๆก็เจอ skeleton มันน่ากลัวจริงๆ
เบิกฟ้านกกาโบยบิน
ออกหากินล่าเริงแจ่มใส
ไม่ต้องมานกกาบ่อย
โอ้โหรู้สึกมีความสุขกับชีวิตมาก ผมไม่ต้องลำบากเหมือนพวกคุณ
สโลลี่ไลท์
แต่โลไลฟ์พอ
slowly ไร ตอนนี้เอ้ยโอ้โหเป็น dungeon ไปเลยอะ
ได้โอกาสแล้วเราจะเนรคุณ
โอเคครับตอนนี้เราก็ลงมาที่ไหนก็ไม่รู้ เราก็เจอแร่เหล็กแล้วครับเรียบร้อย
เราตอนนี้ครับผมก็ทำการเก็บฐาน ในบ้านตัวเอง
ตอนนี้อยู่ biome ไหนกันแล้วเนี่ยที่อยู่ biome ป่าแล้ว
มันยังอยู่ใต้ดินอยู่เลย เป็นคนใต้ผมเป็นคนใต้ดิน
เป็นชาวถ้ำ
ชาวถ้ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงหาอะไรวะเนี่ย
วิธีการดำเนินชีวิตของแต่ละคนมันก็ต่างกั น
เอ้า ไอ้ห่า
รู้ละขี้เกียจละแม่ง
ขี้เกียจซะงั้น
ขี้เกียจละขี้เกียจสร้างบ้านบนข้างบนสร้างบ้านแม่งใต้ดินนี่แหละ
ตามสบุย
วัวจ้า อยู่ไหนจ้า โอ้ my god
ไม่โทร
ขอบคุณสำหรับเตาค่ะ
ถ้าคุณเห็นตอนนี้ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะ เพราะว่าตอนนี
ขอปิ้งเนื้อก่อนนะ
้
หิวข้าวมาก
ผมเจอ ไบโอมหิน
ไบโอมหิน
คืออะไรวะ
คือมันเป็นเขา มันเป็นภูเขา
ภูเขาหิน
ใช่
เหรอ
ใช่ แล้วก็มีฐานเต็มเลยตรงเนี้ย
กูเจอหลุมลาวากูยังไม่พูดอะไรเลย
เอ้ยหลุมลาวา
มันยังมืดอยู่เลยอ่ะ
แล้วทำไมไม่นอนจ๊ะ ไม่มีแก่เหรอ
นอนถ้านอนได้ก็นอนนานแล้วล่ะ
แล้วก็ไม่หาแก่ก่อนเนาะ
นะ
ไม่ป่านนั้นไม่มีแกะเราเกิดมานี่เพียบพร้อมมาก
เออ
มีแกะมีไก่มีหมูมีวัวมีครบทุกอย่าง
เฮ้ย พี่ไม่ครบดิ ไม่มี creeper skeleton กับซอมบี้อ่ะ
โอ้อันนั้นอ่ะไม่มีอ่ะดีแล้ว
<laughs>
ดูให้จะดีกว่านะถ้ามันใส่หัวไป
ถ้าจะให้ครบนี่มันก็ต้องมีพวกสามตัวนั้นมาด้วยสี่ตัวเดี๋ยว Enderman ด้วยห้าตัว
โอ้อันนั้นยิ่งอย่างอันนั้นยิ่ง
สไปเดอร์แมน
อันนี้ยิ่งไม่ต้องมาหรอกไอ้อันนี้
เฮ้ย ตกใจโห
ไอ้ Enderman เนี่ยไม่ต้องมาเลย
ขอบคุณสำหรับอาหาร
นะ
ขอบคุณพี่วัวสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับ
พูดเลย
พี่วัวครับผมขอเนื้อหน่อยนะครับ
พูดเลยว่า Enderman ไม่ต้องมา
ขอบคุณครับ เย่
นี่เราขุดทำมาเผือกอะไรเนี่ย
เขาเรากินเนื้อเราต้องขอบคุณเขาด้วยนะ
แต่โอกาสจะได้เราคุณ
<laughs> ไม่มีโอกาสจะเนรคุณ
มึงก็นี่มึงก็จะเนแล้วคนอย่างเดียวเลย
เราเป็นคนอย่างนี้แหละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับเนื้อนะครับ
เราต้องทำ pickaxe หนึ่งอันนะครับ pickaxe หินนะครับต่อไปก็ทำ
พี่วัวครับสวัสดี เดี๋ยวรอ
คนสร้างบ้านบนพื้นไปนะปลอดภัยที่สุดคือสร้างบ้านบนดินนี่แหละ
สร้างบ้านบนดิน ไม่นะพี่ว่าสร้างบ้านใต้ดินปลอดภัยกว่านะจริง
ไม่มันก็เอ้ยนี่พูดผิดเหรอสร้างบ้านใต้ดินปลอดภัยกว่า
ไก่จ้า
เอาก็แกบอกเมื่อกี้สร้างบ้านบนดินแหละดี
พูดผิดไง
<laughs> รู้สึกผมเจอ dungeon ยักษ์ครับท่านผู้ชมนะผม
ไม่สน ไม่ขึ้นด้วย
<laughs> ไม่ขึ้น ขึ้นมาหน่อยก็ดี
ไม่ขึ้น
มันมืดอยู่ไงมันก็เลยไม่ขึ้น
ร้านนกกาโบยบิน ไม่เห็นมีนกสักตัว
นกกาบโบยบินไม่มีนกสักตัว คืออะไรวะ
โอ้โห ตรงนี้มันจะอุดมสมบูรณ์ไปไหนมีแต่ดอกไม้สีหาอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยลายตาชิบหายเลยเนี่ย
โอ้โห
เอา
นะ
frame rate ตกเออเอาเข้าไป
นี่ นี่ dungeon ยักษ์จริงๆด้วยไม่
โอ้ my god
ใหญ่มากมืดมาก
แม่ง frame rate ตกเออเอาเข้าไป
ยังไม่เช้าเลย
แม่งดอกไม้เต็มทุ่งหญ้าเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
จะไปต้องแย่งกันพูดด้วย
ขอใส่หมวก ขอแปลงร่างแป๊บสวมหมวก
ก็คือเป็น
ถึงเวลาสวมหมวก
เอา มีเสื้อผ้าใส่แล้วเหรอ
มีหมวกใส่อย่างเดียว
ทำกินใช่ไหม
จะไปเอาหมวกมาจากไหนน่ะ
เอา frame rate ตกเออเอาเข้าไป
หมวกอะไรหมวกไม้เหรอ
ไม่
<coughs>
หมวกไอ้ขนเนี่ยแหละ
หมวกหนัง ฮะ
โอ
หมวกขนเอ็ม้
เจอ biome ป่าใหญ่ป่าดิบชื้น
วัว เปล่าวะ โอ้ยเป็นเลยตกโอ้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 
ขนวัวที่ไหนนะลูกเขาเรียกว่าหนังวัวลูก
เอาเหรอ
เออ
ตอนนี้ผม
โอ้โหเสียงผีอยู่ด้านบนโอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my god
ตอนนี้
มันยอดมาก
น้ำพังพอดี
คุณเขาก็ผจญภัยกันไปนะผมก็ตัดไม้ชิวๆแล้วผม
ตอนนี้